หาก็เปิดกล้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีสุหม่องสุบ่อน สบายดีสุผู้สุคน
ออกไฮ่ออกนาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าวเกาหลีไปแล้ว
ไปแต่เช้า ครัวก่อนมื้อนี้
สบายดียามสวยๆ พี่น้อง นิทาก็สิออกเด้ ปาดทิโท
ครัวครึ้มฝนมาอยู่เดี๋ยวนะ
ระวังฝนหำ
ไปฝนมาอีหยัง
อ้ายเขยปลอมพี่น้องเอ้ย
เปื้อนไปบ่ได้
สิฮุบหลานน้อยออกนอนนาบ่อ้าย
ฮุบออกก็
ได้หลานน้อยแล้วก็สิฮุบออกนอนนา
มื้อนี้มื้อคลายล็อกพี่น้องเอ้ย
คลายล็อกดาวน์พอดีเนาะ แล้วก็
คลายบ่ได้ฮะ ตอกเอามา
หายใจทุกอย่างเลยมอน ยันพ้นห้ำ
ว่าจะเอาผ้าตั้งไว้นำอยู่
เออ ผ้าตั้งคุ้มไว้
เอาผ้าตั้ง
ผ้าตั้งคุ้มไว้แล้ว เพิ่นได้
ยังยิ่งง่ายอยู่นี่
ฮุบครัวออกนอนนาอีกแล้วเพิ่นว่า ใกล้แล้วบ่เขานะ ฮอดขั้นแล้วแหละเขาเจ้านะ ยังบ่ทันออกช่อง ลืมถามบ่าวเกาหลีเนาะ คือสิออกหลายเติบแล้วแหละเนาะเจ้า เขาได้ เอ้ย กล้าไปได้ก่อน ใช้โมโน คือบ่มาค้นซอยนอนโมโนนี่ เฮ้ยโน มานี่แม่ มาค้นซอยหัวหน้านี่แม่ อะไร
มาแล้วเนาะ
มานี่แม่ โอ้ย โมโนนี่ หลังจากที่ฮุบกันเข้ามากับ โอ้ เกือบเดือนพุ้นได้หน่อยมอนเนาะ ตั้งแต่ก่อนสิล็อกดาวน์บ่หรือว่าหลัง
เดือน ได้เดือนปลาย เขา 2 เดือนแล้วนี่
ปลาตัวสิฮอด 2 เดือนแล้ว ของเขามาก่อน
วันที่ 20 กว่าเลยเนาะ
เขามาก่อนสิคลอดน่ะก็บ่เฮิงๆ เนาะ
เขาเข้ามากับวันที่ 7 ที่ 8 แม่น
เนาะ เดือนกว่าแล้ว
เนาะ เดือนกว่าแล้ว
เขาคือตั้งขึ้น ถ้าตั้งตกมันก็นั่นแหละเห็นบ่
เออ มันบ่ตก โอ้ย แล้วมันจังตก
สิฮุบหลานน้อยออกนอนนาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้แลแล้วเขาแล้วน้ำผู้แล้วบ่บาดนี้ จังสิได้พบพ้อกันอีกพี่น้องเนาะ จังสิได้ซุ่ม จังสิได้แซว จังสิได้เว้านัวหัวม่วนนำกันอีก อันนี้แม่โนฮับซอยอานี่แม่
มึงคนมาเนาะ มึงไว้นะ
หัวยุงไหนลูกพี่เอ้ย บ่กางมุ้งอย่าไปยาเฮ็ดได้ เป็นไข้ยุงไข้เลือดออกได้
ว่าแต่คึ้มๆ เนี่ยมันอยากมาตอมเนาะ
เออ
โคกเนาะ
โอ้ย แม่นนั่นแหละ ห้องใกล้ป่าเนาะ แถวข้างเถียงข้างทางมีแต่ป่า
อ้อมเถียง
อันนั้นอุปกรณ์หลานน้อยว่านะ
เออ
<laughs> เครื่องของหลานเพิ่นผู้เต็มกระตา
หลานน้อยนั่งใช้ละบาด
<laughs>
โอ้ย ถ่ายนะ
น้องจัสมิน คุณอุปกรณ์เพิ่น ปีแล้วเนาะ
แยง คือไปเฮ็ดอู่
เออ ไปเฮ็ดอู่แล้ว
เหี้ยซะ
ระวังเหี่ยได้ เห็นบ่ ลูกพี่ซีแล้วว่าเหี่ยปีแล้วเนี่ย เนาะ
เหี้ยอยู่ซ้ำแยงว่าหั่นก็เหี้ย
นั่น แยงนะเห็นอยู่ไสก็แยงนะ
เห็นอยู่หน้าเรียบเด้ ข้างหัวเขาต้องมาต้อง ต้อง
เออ เพิ่นขนเครื่องขนของออก ขนของเขานะ เหี่ยอยู่ซั่นพี่น้องเอ้ย ปีก่อนนะ ไอ้เขยไทบ้านเนาะ เฮ็ดกระสอบยังก็เหี่ย กระสอบแหเนาะตอนนั้นเนาะ ทั้งแหทั้ง เออ มันเต็มรถเลยเนาะ ไอ้เขยไทบ้านเฮ็ดเหี่ยปีน่ะ ป๊าด พากันหัวกันจนจักสิว่าได้ ไปแล้วเขาเจ้าเก็บให้เนาะ เขาเจ้าก็คืน <laughs> มันเต็มรถเด้พี่น้อง
หน้าแขนหลัง
เออ หัวจักแขนหน้าแขนหลัง
ไก่เพื่อสิฮอด
เออ วางเดือน 6 นี่ก็ไอ้เขยปลอมเฮ็ดเหี่ยถงแยงว่าซั่น
เพราะมันล้นคูนขึ้นเลยเนาะ
โอ้ย จน อันนี้คือสิบ่หลายไปได้ติเนอนรอบนี้เนาะ เพราะว่าเฮา
นั่นว่าบ่หลาย แต่หมอนอันนี้เจ้าสิเอาขึ้นอยู่นี่
นั่น
บ่ ไว้นี่
ปามันนี่บ่ หญ้าเด้ซะ ในห้องน้ำนะ
หญ้าเอา
เอา เอา เอาจ้ะ
น่าจะไปปลูกนะ
เพิ่นสิเอาไปปลูกแล้ว เอาบ่ออกนำบ่
เออ ตัวโน้บ่ออกนำบ่
เอามือยัง
ออกใส่เบ็ดนำเอา
บัดเกี่ยวข้าวจังสิเขามาส่ง
ออกไปใส่เบ็ดนำอมร
ออกไปเล่นเฮ้ย กระเบื้องตาย
เขาเมื่อยตายแล้ว
เมื่อยยังเนาะ ทางนี่ก็บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย เปื้อน ถ้ามีเปื้อนออกไปนี่ มีห้วย มีฮ่องสองห้วย
ปาดโธ่ ไกลเติบด้วยหน่อยมอนเนาะ กับเฮาเมือนาโมงนี่สูสีกันพี่น้อง แต่ว่าทางเพิ่นสิโหดกว่า เพราะว่าทางออกไฮ่ออกนาเนาะ
กลัวแล้ว
เผลอๆสิกลัว กว่าเฮาเมือนาโมง
มันเป็นคุ้มเป็น
เออ ทางก็ทางเป็นคุ้มเป็นบ่อ เป็นโศก เป็นห้วย เป็นฮ่อง
แต่นี่ฮะ คือหม้อค่ำนั่นแหละ หลังจากแยกหั้นมันก็
ทางบ่ลุกคุยแล้วเนาะ
ทางนาแล้ว เปื้อน
ดีแต่ทางจากบ้านเฮาออกไปหาบ้านเบามีพี่น้องเอ้ยเนาะ สีดีๆ แน่
ก็ได้
หลังจากนั้นไปก็ทางออกไฮ่ออกนาแล้วบาดเนี่ย
เจ้าก็ตั้งมันนั่นเลยติ
บ่ลุกคุกคุยแล้วเนาะ บ่ลุงพุงพัวแล้วทางก็ได้ เป็นคุ้มเป็นบ่อ เป็นห้วยเป็นฮ่อง
เติบได้นี่ออกไป
ใช้เลขหนึ่งเนี่ยเนาะ บางหม่องก็ได้
มานึ่งนะ อย่าเอาไปไว้นี่มันตั้งนั่นนี่มานึ่งนะ
มานึ่งเอาขนม
เอาไปต้มมันน้ำอาบให้หลาน
ต้มน้ำอาบให้หลานแล้ว
หลังจากแม่มันต้มกินแล้วก็ต้ม
<laughs> ต้มอาบให้คนน้อย เอาเบิ่ง โอ้ ผ้าอ้อม ลูกสาวบ่นิตา พ่อเพิ่นโทรมาอยู่บ่
มาอยู่
อ๋อ
พ่อเพิ่นแฮงย่านยุงขบลูก
ห้วย ก็แม่นแหละเนาะ
ไปมานอนอยู่บ้านเลย
เออ
ต้องออกว่า
ยุงกัดแล้วฮะ ออกไปพู้นแล้ว ดีแล้ว ออกนำกันหมดพู้นแหละเนาะ ยาม
เศร้าไฮ่เศร้านา
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยามคนน้อยนอนก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ้าพ่อแม่แล้วเฮ้ย คันอยู่บ้านผัดบ่ได้เวียกเนาะไอ้มอน ได้เอาแต่ลูกคือว่าแหละ บาดนี้ โอ้ย ยากนะ อันนี้ใครแน่เฮาออกไปอยู่นำกันพอสำบาย
ยาก แนวอยู่แนวกินอีก
โอ้ย แม่นแม่น
ออกข่อยบ่มีผู้ใดหาคงหากินซอย
อยู่บ่ได้แล้ว ปวกขึ้นบ่ไอ้มอน น้าข่อยได้เฮือนข่อยหังกะไล่เมื่อกี้เนี่ย นั่นเห็นบ่ ระวังได้ เป็นไม้ แล้วข่อยน่ะมาฮอดบ่อนนอน เปิดเบิ่งมื้อน่ะ ป๊าดโธ่ เต็มเลย กัดสาดมุ่นหมด ก็เลยต้มน้ำร้อนลวกเมื่อกี้นี่ แล้วก็ได้ยิน
ซักยาวะ
ฉีดวัคซีน แม่นแล้ว เสียงเขาเจ้าประกาศ
บ่โดนเลยเนาะ
เออ
ซักอีกยังบ่ทันได้ประกาศว่า
เฮาวันที่ 27 นี่เด้
บ่
กำหนดวันที่ 27 เพราะว่าเฮาซักไอ้ซิโนฟาร์ม ซิโนฟาร์มนี่เดือนหนึ่งกำหนดเขาเจ้า เดือนหนึ่งเลยได้ซักอีก ซุมเขาเจ้าซักก่อนคือซุมเจ้านะอิหยัง
จอห์นสัน
จอห์นสันบ่ เข็มเดียวบ่ อ๋อ ซุมเขาพี่มินิซักกับเฒ่าแม่ตอนนั้นจะแม่นไอ้อิหยัง
ก็เหี้ยบ่รู้
แอสตราเซเนกาเนาะ ตอนช่วงเขาอันพี่มินิซักกับเฒ่าแม่นะ
อันเราซักยาในบ้านเฮาก็ยังบ่ได้มี
ยังแล้วเขาเจ้าเขาก็คลายล็อก <laughs> ฟังเบิ่งมื้ออื่นอยู่หมดแล้ว มันก็คลายล็อกดาวน์
โอ้เนาะ นี่ออกแล้ววะ
มันลงบ้านย่าแหละคือว่า เบิ่งหน้าคนน้อยก่อน
น้องวันย่าบ่
คือว่าไปบ้านย่า
คือได้ยินย่าเรียก
เป็นไง เย้ย แต้มหน้าให้แล้ว โอ้ คนน้อยดังโด่งเด้อพี่น้องเอ้ย
นอน
พาแต่ออกแต่กำพี่น้อง เฮาก็บ่ได้อันมาถ่ายคลิปน้องให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะ พาแต่ออกกำ แต่ออกกำตั้งแต่มื้อใดลอย อ้าว ก็ลืมเลยเด้นี่
ตั้งแต่มื้อวันที่ 11
แต่วันที่ 11 โอ้ มื้อนี้วันที่ 22 10 กว่ามื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มานี่อยู่แต่ว่า
ยังบ่ทันได้ไปเอา
มาหลิ้นมาหยังอยู่พี่น้อง ไกลไปไกลมา แต่ว่าเฮาบ่ได้
ติดโควิดไปบ่ได้
บ่ได้แวะ ใบแจ้งเกิดก็ยังบ่ได้ไปเอาเลย
เขาคลายล็อกก็เด้
คลายล็อกแล้วเนาะ จั่งไปเอา เอาอยู่โฮงหมอพุ้นแล้ววะ
แม่น อยู่โฮงหมอพุ้นแหละ
เอาไปผูกให้งัว แต่แตกหัก
แตกไหน มันบ่ค่อยตายง่ายไอ้หมอนเนาะ ซ่าเนาะ ข่อยน่ะเอามา โอ้ย สิพอเดือน
ไปขยาย
จนมันเหลือง เอาไปปลูกติดคือเก่า
หลาย
หญ้าหวานอิสราเอล เบ็ดเด้ อย่าลืมเด้อเบ็ด
ออกไปนี่กะ
ของเกาหลีออกกับไผสายตะวัน
ตะวัน
อ๋อ
แข่งพ้นเข้ามาอันนั้นก็ได้
ตะวันนะ โอ้
เข้ามาแล้วก็เอาอ้ายออกนำ
พุ่นผ้าตังเพิ่นพี่น้องพุ่น
ผ้าตังน้องแอนจี้แน่
เออ
เอามาขังอันนั้น
เอามาขัง
เพิ่น
เอามาขังตอนอยู่กรรมอยู่ไพนะ ก็สิออกส่งเพิ่นแล้วเนาะบัดนี้
ถึงเวลาสิ
<laughs> เออ ล็อกไว้อย่างดีเฮือนก็ได้
เอามาเก็บขึ้นเก็บขึ้นรถเต็ม
เต็มได้ ซ้ำมันสิเหี่ยเนาะ ระวัง
ไอ้ดอกนั่งข้างหลัง รถกำบ่อยากเลี้ยว น็อตมา
น้องข่อยน่ะมันจ่อย น้องข่อยน่ะกำบ่อยากเลี้ยวคือกันแหละ มันจ่อยแฮง
ปูคัดไว้ละเอียด
ตะปูคัดไว้คือกัน น้องข่อยก็ได้สองเล่ม
ตายอยากตายอยู่แป้งแฮงกะติดเนี่ย แล้วยัง
กำลังเพิ่นกำลังสิล็อกเฮือน ยังล็อกบ่ได้ว่าซั่น ข้าวสารอาหารแห้งเอาครบแล้วบ่
เอาออกสอบหนึ่งก่อนหน่อย
เออ ทางเปื้อนเนาะ
แดด
เออ พอแล้วแดดๆ จะให้เขาเอาใส่รถจักรออกก็ได้ดอก
เขาได้กุ้มอยู่ดอกบ่จบ
เพิ่นก็พอดีแล้ว ถึกจังหวะแล้วพอดีพี่น้องเนาะ ทั้งแล้วห่อข้าวสลากเมื่อวานนี่ แล้วก็แล้วเฮ็ดเวียกซอยเฮาพอดีแล้ว เพิ่นก็ได้ พอดีสิออกแล้วบาดนี้
โดนๆ จังพ้อกันเทื่อนึงเนาะ
โดนๆ พู้นแหละ <laughs> เออ จังคิดฮอดเนาะ <laughs> สิออกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องเพิ่นว่า ถ้าเบิ่งเห็ดปวกออกก็สิออกไปหาหลิ้นนำอยู่ดอก คันเห็ดปวกบ่ออกก็บ่ได้ไป
เห็ดออกหลาย
เอา ครบเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย สิไปแล้วบัดนี้
บ่ต้องใส่ไม้เนาะ เท่แล้ว
<laughs> ไป สตาร์ทรถ ระวังเหี่ย เครื่องเหี่ย
สิบ่เหี่ยแต่ว่า
เอฟซีก็ว่าคิดฮอดเขยไทบ้านเด้ เขยไทบ้านก็ โอ้ย ยังบ่ทันมาง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เขยไทบ้านก็ได้ คันเพิ่นมาบ้านมื้อใดได้เห็นหน้าเพิ่นมื้อนั้นแล้วแหละเนาะ เฮาก็คิดฮอดเพิ่นคือกันตอนนี้
ลงไปเอาเพชรใหม่อยู่ เพชรตัวนั้นมันจะไปทางใด
โอ้ ไถเพิ่น ไป พุ้นละ แล้วเกี่ยวข้าวพุ้นแหละ จั่งเข้ามาเล่นนำกันใหม่ หุบเครื่องหุบของออกแล้วบาดนี้ วิโก้คอยาวพี่น้องเอ้ย เนาะ รถประจำบ้าน แต่ละเฮือนต้องมี ถ้าไผบ่มีก็ยากแน่ คือว่าแล้วเฮ็ดไร่ไถนาก็ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อเพิ่นก็ โอ้ ราคาแพงเด้ มือหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่ ถ้ามือสองก็บ่ค่อยแพงปานใดดอก มาใหม่คือไหลแท้รถนะ <laughs> ขึ้นให้มันวิด <laughs> อีมิกกี้วาง <laughs> เหยียบมาซะเนาะ ไปไหมนิด ขึ้นก่อนติ ไผสิขึ้นก่อนก็ขึ้น ฮางหมากพริกบ่อันนั้น ฮางหมากพริกเพิ่นสิออกปลูก
เข้ามาก็จะแม่นจักรถ
สองสามรถพู้นแล้ว อ้าว ปลาก็ได้
ออกนาก่อนพี่น้อง
เออ ออกนาก่อนเพิ่นว่า โอ้ย แม่นนั่นแหละเนาะ ผมว่ามืดครึ้มมาอยู่นี่
ยังครึ้มอยู่เลย ถือผ้ายางอยู่บ่
ถือ เพิ่นว่า
รถยากที่กับความโลด
แม่นแหละ จอดรถไว้กวมโลดแหล้ว
ยากแต่นาคนแก่นั่นแหละ แถวนาของผม ตะวันมันรอหน้าทางน่ะ
ตะวันบ่ได้มาบ่
ออกแล้วตะวัน
สบายดี สบายดี
<laughs> สบายดีเพิ่นว่าเนาะ โชคดี โชคดี เดินทางปลอดภัยลูกพี่ ค่อยไปค่อยมา หนทางบ่ดีนะ ทางออกนามันก็มีแต่ห้วยแต่ฮ่อง มีแต่โศกแต่เหว เพื่อสิฮอดเนาะ เออ โชคดีหลาย เดินทางปลอดภัย เกี่ยวข้าวแล้วจั่งมาพ้อกันใหม่ พุ่นละ เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นละ เพิ่นว่าจักสิออก เอ้ย จักสิเข้ามาบ้าน จักสิหุบเครื่องหุบของเข้ามานอนบ้าน โอ้ย มาลงพุงพัวพุ่นไปแล้ว พูน โอ้ย เปื้อนขนาดเนาะ ขอบใจหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำบายดี